านแล้วค่ะท่านผู้ชม มาฮอดงานแล้วพี่น้อง อยู่เฮือน นี่แหละ อันงานพี่เลี้ยงแม่อาเต้ ไปเฮ้ย โอ้ย งานพี่เลี้ยงแม่อาเต้ มาเบิ่ง ไปเบิ่งหน้าเจ้าสาวก่อน คืองามแท้วะ ให้เบิ่งแหน่ เบิ่งหน้าเจ้าสาวแหน่ เบิ่ง เบิ่ง มันสิขาด เบิ่ง เบิ่ง เฮ็ดได้นะ บ่ มันเกาะในสายนางอะนะ ตกลงแปกตะกี้นี่ หน้าเจ้าสาว ว้า พี่เลี้ยงแม่อาเต้ พี่น้อง ว่าจะแม่นงามเด้ <laughs> อันนั้นแหละ เจ้าบ่าวมาแล้ว
เจ้าสาวบ่นี่
เออ กำลังมา งามอีหลี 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 เอื้อยเจ้าสาว เอื้อยเจ้าสาวแฮงงาม <laughs> ไปพ่อมึงเข้าโต๊ะ เอื้อยหากะมาอีนาง สองงาน เดี๋ยวหามาสู่อ้ายโตกินแหละ มาเฮ้ย มา มาสิ เจ้าบ่าวกำลังมา ครับหน่อย ครับหน่อย งานนี่สิ สบายดีพี่นาง <laughs> บ่เห็นแต่เฮิงเลยพี่นาง เฮางามขึ้นกว่าเก่า โดย <laughs> อันนี้แนมเห็นเฮือนเฮา <laughs> เด้พี่น้องเฮือนเฮา เดี๋ยวสิซี้ให้เบิ่ง อันนี้นะ อันนั้นเฮือนเฮานะ อันนี้ทางเข้าบ้านนาโมงพี่น้อง ลงไปเอาพอดีแท็กมานำพี่น้อง โต๊ะเต็นท์อยู่เฮือนหลังใหม่ เฮือนของอันเมียเฒ่าแก่จีนพี่น้อง เอื้อยกลางของเจ้าสาวเนาะ ผู้ตะกี้นั่นเอื้อยกก เอื้อยกกของเจ้าสาว งานสิใหญ่แหน่ได้พี่น้องเอ้ย งานอันนี้งานวัยรุ่นเนาะ สิใหญ่แหน่ หลานสาวเป็นคนเสิร์ฟพี่น้อง บ่เฮ้ย มีข้าวปุ้นนำซะบ่เฮ้ย เอามายังเฮ้ย แดงๆ น่ะ เอาคืนไปโลดเฮ้ย ผัวก็บ่กิน เมียก็บ่กินได้เฮ้ย มันสิมาแหละ บ่ขั่วก็ซั่นสิห่อก็สิผิดไผ <laughs> นึกว่ามันมาห้างวายแล้ว โอ้ย กูกับแม่บักเทนไปสองงานเลย โพดโพ งัวตัวหนึ่งเลย
กินน่ะเบิดแล้วยังวะนะ บ่เหลือหยังแล้ว
งัวตัวราคาเท่าใดเฮ้ย งัวตัวราคาเท่าใด คนหลายปะโทบ่เฮ้ย
เบิดบ้าน
เออ ใช่เจ้าบ่าวนะ ยัง ป้า แนวกินจนบ่พอพี่น้องเอ้ย เบิดเกลี้ยงตับเลย อันเด้ เมียเถ้าแก่จีนพี่น้อง เอื้อยของเจ้าสาว ใส่ชุดอันผ้ายนะพี่น้องนะ เป็นเจ้าของเฮือนหลังงามๆ โตนั้นพี่น้อง เฮ้อ <coughs> ฮะ สิถ่าหลานเจ้าบ่าวบ่นะเฮ้ย กิน พ่อมึงกิน ข้อยน่ะอิ่มแล้ว มีแต่สิซิมแต่ข้าวปุ้น คันสิซิมก็ได้ โอ้ยเฮ้ย ฝ่ายเจ้าบ่าวซะมาหลายแท้นั่นน่ะ มาใส่ ใส่เจ้าบ่าวนะเฮ้ย
เจ้าบ่าวนะ เหมือนแต่งโตอยู่ในบ่เจ้าบ่าวนะ
อ้าว
ใส่ชุดให้เจ้าใน นี่มานั่ง เอา นี่มานั่ง
เออ อีเอื้อย <laughs> อีเอื้อย อีเอื้อย มึงคือโซ่แท้น่ะ อันนี้หมู่ทางใดเฮ้ยนี่ เออ มีแต่ผู้งามๆ เฮ้ย บ้านเขาเจ้าเนาะ หมู่เขยป้า รถบักหลายคันเฮ้ย อลังการพี่น้อง งาน <coughs> เขาเจ้ามาหลายเติบเนาะเฮ้ย เขาเจ้าผูกแขนอยู่เฮือนหลังนั้นบ่ นักฮอดนี่ อีซุยก็ย่อเข้ามานี่นะนี่ พี่มึงมานั่งนำกันพี่ แม่เข้านั่งเลยแล้วแม่ เฮือนหลังพุ้น
อ้าว
เฮ้ย แนวกินน่ะเบิด เบิดแล้วเด้อ แนวกินน่ะ จั่งว่าให้เข้านั่งกินนำกัน งัว 1 โตเบิด
เอาครับ
เอา
แนวกินเบิดสู่
<laughs> อิ๊ว เฮ้อ
<laughs>
เอ้า เออ สิบ่ได้แล้วเนี่ย คันบ่หาแนวอื่นมาเพิ่มนะแม่
บ่าวลูก บ่าวพ่อมา เขาก็ยังย่อกินจนอิ่ม
โดย
โอ้ ไปทางไหนน่ะ
เขาสิไปแห่อยู่ไสน่ะ สิไปแห่ขึ้นทางนั้นพี่น้อง ເອົ້າ ເຈີກັນເຮີ້ຍ ແຕ່ບໍ່ເຫັນໂຕ ລີ້ຢູ່ແຈມັນກວ້າງໂພດ ເດີ່ນກັນຈົນບໍ່ເຫັນກັນ. ປ້າ ນ້ອງສາວຂ້ອຍ ອຸ້ຍ ສະປະເລີດແທ້ລະໂສ ບໍ່ໄດ້ເອົາລູກມານຳຕິ? ຮະ
ໂສດ ໂສດ.
ເອີ ເອົາ ໂອ້ຍ
ໂສດ ໂສດ.
ໂອ້ຍ ເອີຍ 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 ສັ່ງມັນນີ້ ໂຕອີຫຍັງອັນນີ້ນະ. ເອົາ ຊຸນກໍບໍ່ໄດ້ບັດ ອະ ໂຕອຶ່ງວະນີ້ບໍ່? ຢາກນອນແລ້ວ ຢາກນອນແລ້ວ. ທຸຍ່າ ທຸຍ່າ ອະ ທຸຍ່າ. ກູໄມ່ເອົາແລ້ວ. ຈະມາແຕ່ເຫິງແລ້ວເອີຍ ບໍ່ໄດ້ມາ. ເຈົ້ານະມາສອງຄົນນະເຮີ້ຍ. ສັນນະງານທີສາມເດ້ນີ້ນະ ງານນັ້ນງານນີ້ ແລ້ວກໍງານສຸດທ້າຍໂຕນີ້ນະ ສາມງານມື້ນີ້ນະ ຕໍ່ກັນເລີຍ. ລູກອາຕາ ແມ່ແມວ ແມ່ແມວເອົາຜົວໃໝ່ ເມຍພອງ ພອງ ພອງ ຜູ້ຫັ້ນເດ. ເອົາຊື່ຄັກໆໂລດ ແມ່ແມວກໍບໍ່ຮູ້. <laughs> ເອົາຊື່ຄັກໆໂລດ ພອງຜູ້ນັ້ນ.
ເວົ້າຊື່ຮູ້ຈັກຢູ່ ແມ່ແມວ ເອີ ແມ່ແມວ ງົງກັນເລີຍນະ.
ຜົວນະອາຍຸ 55.
ຜົວນະ
ແມ່ນ
ມາ ມາ
ຄົນຊິໄດ້ຜູ້ໃດໄກໆ ປ້າເອື້ອຍມັນຄືງາມແທ້ແມ່. ເລີດຄ່ະ.
ມາ ໄປເບິ່ງ ໄປເບິ່ງເຄີຍ.
ໃສເຈົ້າບ່າວນະ?
ໄປ ໄປ
ບໍ່ ນະ ໃສເຈົ້າບ່າວນະ? ອ້າວ ພໍ່ກັບແມ່ໃຫຍ່ຂຽວອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີ ເຈີກັນອີກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເຈີກັນອີກແລ້ວ
ຊຸດດຽວເບິດມື້ໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ນະ.
ວ້າຍ ຄັນມີງານທີສີ່ ງານທີຫ້າກໍຊຸດດຽວເລາະເລີຍນະ.
ສາມງານສີ່ງານ ເບິ່ງຂຶ້ນເທິງກ່ອນເດີບາດນີ້ເດີ.
ບ້ານເຂົາເຈົ້າມາຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ. ອີເຈ ເຈີກັນອີກແລ້ວ.
ລໍຖ້າເຈົ້າບ່າວ.
ໂອ້ ເຈົ້າບ່າວແຕ່ງອັນນັ້ນຢູ່ພຸ້ນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ? ບໍ່ເຫັນດຽວນີ້ນະ.
ຈຳກັນໄດ້ຢູ່ນີ້ລູກ ຈຳກັນໄດ້ນີ້ລູກ. ຕູ້ກໍເປີດບໍ່ໄດ້ຊະເວີຍ.
ເປັນໃດ? ມັນຕາຍ.
ເຂົາເປີດບໍ່ເປັນ.
ໂອ້ຍ
ໂຊກເຂົາຂ້າງ
ຍ່າງຜູ້ດຽວພະເວີມພະເວີມ. ອີເອື້ອຍ ມຶງໄປເປັນເຈົ້າສາວນັ້ນນະກວ່າ.
ເສຍເງິນ 600-700 ບາດ.
ສະເພາະຈັ່ງຖາມກໍບໍ່ປາກ. ບໍ່
ຫ້ວຍ ຄົງເອົາໄປກວດຂຶ້ນກວດລົງ.
ເຫັນຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ນີ້ໆໆ ພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີທັງເມືອງນອກເມືອງນາ ພາຍໃນປະເທດ ແລະກໍຕ່າງປະເທດ. ມື້ນີ້ຫາກໍມາແຕ່ເຮືອນດອງເຂົາເຈົ້າ ແລ້ວກໍມາດອງທາງນີ້
ຕໍ່ ສາມ ສອງສາມລຽນບໍ່?
ໂດຍ ສາມງານພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ ໃຄຢູ່ຈະມາທັນເຈົ້າບ່າວ.
ພໍດີສາມງານພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ
ທຳໃຈ ທຳໃຈພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຊິຮອດງານເຈົ້ານະ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີເລີຍ.
ໂພດໂພ.
ฮะ ผู้ใดเฮานั่งโต๊ะผู้ใดเจ้ เฮาสิเข้าหาผู้บ่าวหาบ่ เข้าโลด
เฮ้ย อยากบุก ถ่ายรูปนั่นแต่ก็ดอง
<laughs> อยากถ่ายรูปนำอีเอื้อย เขาเห็นอีเอื้อย คือบ่มาลัดอยู่คันไดนำ <coughs> ພຸ້ນນ່ະ ເຂົາຕຽມຊອງມາຕັ້ງຫຼາຍເນາະເຮີ້ຍ ປານນັ້ນເຮົາກໍໄປລັດປະ <laughs> ນ່ະ ຊອງຈົນລົ້ນກຳມືເດ້ ເຂົາຊິມາລັດຢູ່ຄັນໄດບໍ່ ບໍ່ເນາະ ຊອງຈົນລົ້ນກຳມື ມຶງດູນະ ຊອງແລ້ວນະເຮີ້ຍ ອັນນີ້
ມາເຮີ້ຍ ດ່ານນ້ອຍໂພດເນາະດອງ
ໂອ້ຍ ດ່ານນ້ອຍໂພດ
ດ່ານນ້ອຍໂພດເນາະ.
ໂອ້ <laughs> ເດ້ ອີຫຍັງອັນນ່ະ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ມັນເຂົ້າແລ້ວມາຈັກ.
ເອີ
ໄປຊະມົວເລີຍ. ໂອ້
ເອື້ອຍບ້ານເຂົາເຈົ້າມາຫຼາຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍ ນ້ອງສາວຂ້ອຍຄືງາມແທ້ວະ.
ເປີດບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ຮະ?
ເປີດບໍ່ໄດ້.
ມັນເປັນຫຍັງນະ ຂອງໃຜ? ໂອ້ຍ ຜູ້ເຈົ້າມັນບໍ່ມາບໍ? ສຳພໍ. ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ຄັນມັນມານະເປີດໄດ້ ເຂົາເຮັດບໍ່ເປັນ. ອັນເດ້ ດັງຂຶ້ນແລ້ວເຮີ້ຍ ເຂົາ ພວກໄວລຸ້ນເຂົາເຮັດເປັນ ເຂົາເຄີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ພາຂວັນ ພີ່ນ້ອງ ງາມຂະໜາດເລີຍ.
ເຈົ້າບ່າວຫຼໍ່ເລີຍເນາະ.
ເອີ ສົມກັນເຮີ້ຍ ສົມກັນ.
ໂຕບໍ່ຢາກແຕ່ງໃໝ່ບໍ່ເຮີ້ຍ?
ຢາກຢູ່ເຮີ້ຍ ແຕ່ບໍ່
ງານເຂົາ ງານເຂົາ.
ບໍ່ມີໃຜອັນນັ້ນມາດອກເຮີ້ຍ. ພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້າປຸ້ນຈັບໜຶ່ງແລ້ວກໍຊິເມືອນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດມາພໍ້ກັບອີມາຊອນອີກຢູ່ງານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາພໍ້ກັນນີ້ລະເອື້ອຍເອີຍ. ຖ້າມັນມີຫາງານ ເຫັນກັນຫາງານຢູ່ເດ້ນີ້.
ມາບໍ່ໄດ້ນັດນະເນາະ ມັນນັດຕັ້ງແຕ່ໃດ.
ໂອ້ ຍໍເບຍໄປລະ ຈັດງານໃຫຍ່ເຕີບພີ່ນ້ອງ. ພີ້ເຮີ້ຍ ຊັ້ນຫໍ່ແລ້ວພີ້ ຊັ້ນນີ້ນະນີ້. <coughs> ເອົາພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເບິດສູ່ທຸກຄົນ ຂອບຄຸນທຸກທ່ານ ທຸກກຳລັງໃຈ ທຸກຄອມເມັນ ຄຳຕິຊົມພີ່ນ້ອງ.
ອີຫຍັງ ມຶງຊິຫໍ່ ມຶງກໍຫໍ່. ໂອ້ຍ ຈະມາໃຫ້ກູຈົບຄລິບ.